อ่ามาดู Mighty X ค่ะ Mighty X Cab ค่ะ คันนี้ค่ะ เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ Mighty X Cab พร้อมใช้งานมีเล่มพร้อมโอนค่ะ เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ ดาว สามหมื่นเก้าพัน ผ่อนกับทางร้านได้ค่ะ ขับได้ปกตินะคะ ขับได้ปกติเลยค่ะ มีแม็กไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ เข้าไร่เข้าสวนหรือจะว่าไปไหนก็ได้นะคะ อ่ามาชมอีกคันหนึ่งค่ะ Mighty X ค่ะ หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ คันนี้รับไปเลยขายตามสภาพมีเล่มพร้อมโอนค่ะ ภาษีเต็มนะคะ สวยค่ะ สะอาดค่ะ หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ เข้าไร่เข้าสวนค่ะ อ้าว อ่าอันนี้หกหมื่นเก้าพันนะคะ รับรถที่บุรีรัมย์เลยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งค่ะฮุนไดค่ะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันค่ะ ดาวสามหมื่นเก้าพันผ่อนกับทางร้านได้เลยค่ะฮุนไดรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งค่ะ วิ่งไกลสบายมีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ภายในสวยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวค่ะ เที่ยวเที่ยวได้สบายค่ะ อ่า มาดูอีกคันนะคะ จะเป็นรถตอนเดียวค่ะนิสสันบิ๊กเอ็มค่ะ คันนี้ค่ะ เข้าไร่เข้าสวนค่ะ ขับได้ปกตินะคะ หกหมื่นเก้าพันค่ะ ราคามอเตอร์ไซค์เลยค่ะ อ่า มาดูสี่ล้อนะคะ อีซูซุสี่ล้อเครื่องแปดสิบแปดโรงงานค่ะ ราคาอันนี้อันนี้คือมีข้อขนพร้อมใช้ค่ะ ช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อีซูซุเครื่องแปดสิบแปดโรงงานค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ขับดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ อ่า เรามาดูคันจอดในบ้านกันดีกว่าค่ะ พิกัดเส้นบุรีรัมย์นางรองนะคะ กิโลเมตรที่สามสิบค่ะ แวะชมได้เลยค่ะ อ่า มาดูอีซูซุค่ะ อีซูซุแคปนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ D-Max Go Series ค่ะ ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ มีแครี่บอยเรียบร้อยค่ะ รถสวยมากค่ะ ดีแม็กโกซีรีส์ไฮเลนเดอร์ เกียร์ออโต้ เครื่องดีขับดีค่ะ ใช้งานปกติเลยค่ะ อ่า มาดูทาทาตอนเดียวนะคะ เปิดกระบะได้รอบด้านค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนภาษีหกแปดค่ะ กระบะกว้างยาวพิเศษ ทาทาค่ะ ทาทาตอนเดียวนะคะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวนค่ะ เครื่องดีเซลนะคะ คันนี้เครื่องดีเซลค่ะ เดิมบางสังกะสีค่ะ อ้าว มาดูคันนี้เลยค่ะ เป็นรถเก๋งนะคะ มาสด้า คันนี้ ห้าหมื่นห้าค่ะ รับไปเลยค่ะ ห้าหมื่นห้าค่ะ รถน่าใช้นะคะ ประหยัดมาก แอร์เย็นด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ล้อแม็กสวยค่ะ ล้อแม็ก พร้อมใช้งาน อ่า เรามาดูรถครอบครัวอีกนะคะ คันนี้น่าใช้เลยค่ะ โตโยต้าวิทค่ะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ โตโยต้าวิทคันนี้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ เครื่องดีสีสวยภาษีหกแปดค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งค่ะ โตโยต้าวิท ฝากร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขาสองค่ะ เส้นบุรีรัมย์นางรองค่ะ กิโลเมตรที่สามสิบนะคะ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด แปด ห้า หก ค่ะ สาขาหนึ่งในเมืองบุรีรัมย์ค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจแม่ค้าด้วยนะคะ